อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กอยู่คนหนึ่ง ไม่ชอบสระผม ไม่ชอบอาบน้ำ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็เกิดอาการ คันบนหัว นั่งเกาอยู่ทั้งวัน
ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฉันถึงคันหัว แม่คะทำไมหนูคันหัวคะ คันจัง ข้าเป็นอะไรไปเนี่ยคันหัวตั้งหลายวันยังไม่หยุดคันเลย
เจ้าไม่ต้องกังวลไป ข้าคือ นางฟ้า ข้าเห็นมีสัตว์บางอย่างอยู่บนหัวเจ้า เยอะแยะเลย ข้าคิดว่า มันน่าจะเป็น ตัว ที่เรียกว่า เหา เจ้าเหาเนี่ยมันจะชอบขึ้นไปอยู่บนหัว ของคนที่ไม่ชอบสระผม และมันก็จะกัดกินเลือดบนหัวของเจ้า เอาละ ข้าจะให้ของวิเศษเจ้าสองอย่าง อยากได้ไหม อยากได้ไหม
อะไรหรอ
เดี๋ยวข้าจะให้ของวิเศษเจ้าสองอย่าง
วิ
ถ้าเจ้าใช้แล้ว เจ้าก็จะหายจาก
ข้าคือนางฟ้าข้าจะให้ของวิเศษ กับเจ้าสองอย่าง นี่อันนี้เรียกว่ายาวิเศษ เรียกว่าแชมพูสระผมไล่เหา อันนี้เรียกว่าหวีวิเศษ เรียกว่าหวีเสนียไว้ให้เหาออกไป เจ้าต้องใช้แชมพู วิเศษสระผมทุกวัน และก็ต้องใช้หวี ผมทุกวัน เหาก็จะจากไปจากหัวเจ้า จำคำของข้าไว้นะ นางฟ้าบอกให้ข้าสระผมมันจะหายไหมนะลองสระดีกว่า
แล้วนางฟ้าก็บันดาลฝนวิเศษให้ตกลงมา
แล้วมันทำ ไม่อยากจะไปเลย เลย หวี ของข้าไปไหนเอ๊ะ อุ้ย โอ้ยผมจัง เจ้าเหาเอ้ยอย่ามาอยู่บนหัวข้าเถอะฉันกลัว เนี่ย สนุกจัง
หลังจากนั้น เด็กน้อยก็อาบน้ำและสระผมทุกวัน จนเจ้าเหาบอกว่าข้าอยู่บนหัวไม่ได้แล้ว ขอลาก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณท่านนางฟ้ามากๆเลยนะ ขอบคุณนางฟ้ามาก ขอบคุณนางฟ้าใจดีมากๆนะที่ช่วยหนูไว้ ตอนนี้หนู ไม่คันหัว แล้วหนูก็ไม่มีเหาอยู่บนหัวแล้ว ผมหนูก็นุ่มด้วย